สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆคนรักต้นไม้ คนชอบการปลูกต้นไม้ มาพบกับต้นชวนชมนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นชวนชมสายดอกนะครับ ดอกดกๆทั้งนั้นเลยครับ แต่กว่าที่จะเป็น ได้ดอกดกประมาณนี้นะครับ มันก็จะเจออุปสรรคบางอย่างนะครับ อย่างต้นนี้ เพื่อนๆดูนะครับ ใบเขา ไม่งามนี่ครับ เป็นลายจุดขาวๆใบเป็นโรค ช่อดอกก็มีอยู่นะครับ แต่ใบเนี่ย ไม่สวยไม่งามเลย ก็ต้นนี้ก็เป็นทรงพุ่มใหญ่นะครับ มีการนั่งแท่นแล้ว บางส่วน นั่งแท่นเพื่อให้ได้หลากสีให้ได้หลายสีนี่ครับ ระบบโคนโขดใหญ่ดีมากนะครับ จับดูแล้วโขดแข็งโขดไม่นิ่มนะครับ แต่เนี่ยปัญหาน่าจะอยู่ที่ดินนะครับ เนื่องจากต้นนี้ผมก็รับมาประมาณ ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า1 ปีแล้วนะครับ ซึ่งไม่ได้ทำการเปลี่ยนดินเลย นี่ครับ ดินเขาแข็งนะครับ รดน้ำลงไปน้ำก็ ไม่ค่อยแห้งสักทีนะครับ ก็คือ น้ำไหลผ่านไม่ได้แล้ว วันนี้จะมาทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ ก็มาย่อกระถางลงนะครับ ก็ คิดว่าการปลูกชวนชมไม่จำเป็นต้องใช้กระถางใหญ่นะครับ เพียงแค่ผสมดินปลูกให้เหมาะสมให้ มี ธาตุสารอาหารเพียงพอกับต้นชวนชมนะครับ ก็เป็น ใบก้ามปูหมักนะครับ เป็นใบก้ามปูหมักผสมหน้าดินนะครับ เก็บมา อันนี้ก็เป็น กาบมะพร้าวสับ กาบมะพร้าวสับเนี่ยก็จะช่วยให้ดินโปร่งน้ำนะครับ แล้วก็เป็น แกลบนะครับ อันนี้เป็นแกลบหมัก แกลบที่ผ่านการหมักแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับไม้ดอก นำส่วนผสมทั้ง ประมาณ4ตัวนี้นะครับคลุกเคล้าให้เท่ากัน ก็จะได้ประมาณนี้ก็ มาใส่ลงในกระถางที่เตรียมไว้นะครับ เป็นกระถางใบใหม่ ซึ่งจะมีขนาดเล็กกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งกระถางนะครับ นี่ครับ อย่างชวนชมต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็รับมาก็ปีกว่าแล้ว แล้วก็ ยังไม่เคยมีการเปลี่ยนดินเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ก็คือออสโมโคสนะครับ ออสโมโคสตัวนี้จะบำรุงทั้งลำต้น บำรุงทั้งใบ แล้วก็ ดอกด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรดินปลูกสูตรใหม่ที่จะมาปลูกต้นชวนชมต้นนี้นะครับ นี่ครับก็ยกขึ้นเลยนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ทีแรกผมก็ว่าจะ ยกขึ้นมาแล้วก็จะมาปลูกใหม่เลยนะครับสำหรับชวนชมต้นนี้แต่ดึงออกมาแล้วนี่ครับระบบรากมันเยอะมากเลย มีทั้งรากที่อยู่เหนือดินนะครับ รากที่อยู่เหนือดินนี้ผมก็จะเอาออกนะครับ เพื่อโชว์โกดสวยๆแล้วก็รากฝอยเหมือนกันนะครับ รากฝอยรากอาหารมันเยอะไป เดี๋ยวถ้าเราปลูกลงเลยมันก็จะ วนอยู่ในกระถางนะครับ เดี๋ยวจะทำการตัดออกนิดหน่อยนะครับ การตัดก็ใช้มีดที่มีความคมนะครับ เพื่อที่ว่ารากจะได้ไม่บอบช้ำมากนะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทีแรกว่าจะดึงออกมาแล้วก็ปลูกใหม่เลย แต่ดึงออกมาแล้วระบบมันยากรากมันเยอะมากเลย ก็ตัดออกบางส่วนนะครับ เนี่ยครับ ตัดออกเสร็จแล้วผมก็นำไป เอาไอ้ ปูนนะครับ เป็นปูนกินหมากมาทาแผลที่เกิดรอยตัดนะครับ นี่ครับ อันนี้ทาแผลไว้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ รากที่อยู่ด้านบนก็เอาออก แล้วก็เป็นรากฝอย ก็เอาออกเหมือนกัน นี่ครับ เอาออกบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะได้โขดที่สวยๆ นี่ครับ ส่วนด้านล่างก็เอาออกเหมือนกันนะครับ ผ่านการ ทาปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อป้องกันมันเกิดการเน่านะครับ ทีแรกก็จะปลูกให้จบในทีเดียวเลย ก็ทาปูนทิ้งไว้ วันหนึ่งแล้วนะครับ ก็รอจนปูนแห้ง รอจนคิดว่าแผลเขาแห้งดีนะครับ ไม่ เกิดการเน่าขึ้นมาสู่ลำต้นนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่า ทำผิดวิธีหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ชวนชมเนี่ยถ้าดึงรากออกมาแบบนี้นะครับ ต้องล้างรากนะครับ ล้างรากแล้วก็ตัดเอาราก ออกบางส่วนแล้วก็แฝนนะครับ แฝนไว้จนแห้งนะครับ แฝนไว้จนแผลเขาแห้งสนิท เป็นการแฝนหรือห้อยผึ่งลมไว้ แต่อันนี้ไม่ได้ล้างรากแต่อย่างใดนะครับ แค่ดึงขึ้นมาแล้วก็เลือกตัดเอารากที่มันขดที่มันยาวเกินไปออกนะครับ ก็เป็นการลัดขั้นตอนนิดนึงนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ แล้วจะได้มาดูการเจริญเติบโตของชวนชมต้นนี้นะครับ ว่าทำแบบนี้เนี่ยมันจะได้ผลดีขนาดไหนนะครับ นี่ครับก็จะได้โขดสวยๆนะครับ เนื่องจากเอารากฝอยออกราก อากาศออก ก็ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วอันนี้ก็ไว้ในที่แดดรำไรก่อนนะครับแล้วน้ำก็ยังไม่รดนะครับเพราะว่า คิดว่าแผลเขาถ้ารดน้ำนะแผลอาจจะเกิดการลุกลามได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเป็นการแก้ไขปัญหาต้นชวนชมแคระแกร็งไม่ยอมโตสักทีนะครับ ใบก็เป็นโรคเป็นจุดขาวไม่สวย เดี๋ยวยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องคนรักเกษตรด้วยนะครับแล้วจะได้มาดูการเจริญเติบโตของต้นชวนชมที่ผมได้ทำการเปลี่ยนดินปลูกเปลี่ยนกระถางไว้นะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็จะหา ต้นไม้สวยๆดอกไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันนะครับในช่วงค่ำๆนะครับ